แห่งชาติ ซึ่งท่านถือว่าเป็นราชินีลูกทุ่งคนแรก ในวงการเพลงลูกทุ่ง และท่านก็ปฏิบัติตัวเป็นต้นแบบที่ดีของนักร้องลูกทุ่งนะครับ ท่านใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยการสอนร้องเพลงฟรี แล้วก็ไปช่วยงานหลากหลาย วันนี้บรรยากาศดูจะอิ่มเอมฮะ เพราะว่า ได้ ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดของวงการลูกทุ่งครับ ที่สมเด็จพระเทพท่านเสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานเพลิงศพนะครับ ให้กับแม่ผ่องศรีวรนุช รวมถึงทุกสมาคม ทุกศิลปินศิลปินแห่งชาติทุกคน และก็ทุกสมาคมที่เกี่ยวข้องรวมถึงศิลปินทุกคนเนี่ยต่างไปรวมกันที่วัดไร่ขิงครับ แล้วก็มีการร้องเพลงด่วนพิศวาส จาก 7-8 ศิลปินผู้หญิงนะครับ ที่รวมตัวกันแล้วก็สร้างเพลงขึ้นมาใหม่ จบท้ายด้วยถ้าชาติหน้ามีจริงคงได้เจอกัน ประโยคนี้เป็นประโยคสำคัญ แล้วก็ยังมีรวมเอา หางเครื่องของครูนก ซึ่งเป็นครูสอนแดนเซอร์ในยุคสมัยของพุ่มพวงดวงจันทร์ แล้วก็ แม่ผ่องศรีเนี่ยมารีวิวประกอบหน้าพระที่นั่งด้วยครับ
ด้วยความที่เราผูกพันกับแม่ผ่องศรีเราได้ทำตามคำสุดท้ายที่แม่ผ่องเคยพูดมาก่อนที่ท่านจะจากเราไหมครับ
แม่ผ่องเน้นเสมอครับว่าให้สอนร้องเพลงลูกทุ่งกับคนรุ่นใหม่ แล้วก็อย่าเลิกทำการประกวดที่เป็นมาตรฐาน เพราะหากเราประกวดแบบไม่มาตรฐานคนดูจะเข้าใจผิด ว่าการร้องแบบนี้มันเป็นลูกทุ่งหรือเปล่า เพราะงั้นผมก็จะพยายามนะครับ พยายามให้ดีที่สุด ผมในนามสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย และสมาคมศิลปินตลกร่วมมือกัน แล้วก็พยายามทำให้ เป็นรายการลูกทุ่งแบบที่ยังคงมีกลิ่นไอของความดั้งเดิมอยู่ แม่ผ่องสอนเสมอว่าแม่สอนฟรี ใครอยากเรียนก็มาเรียนแม่ไม่อยากให้ความรู้ของแม่เนี่ย จะต้องถูกไฟเผาไปเหมือนหลายๆคน แต่สิ่งที่แม่ทำมันก็ฝืนกับธรรมชาติไม่ได้ครับ วันหนึ่งแม่จากไปก็ยังฝากไว้กับพวกเรา ทุกครั้งที่แม่มา แม่จะมาพร้อมกับเป็ดพะโล้ <laughs> ทำมาฝากผมเป็นประจำแต่แม่มาที่ไหนแม่จะมีขนมมาให้พวกเราเสมอๆนั่นคือความจริงและความรู้สึกของคุณแม่ที่มีกับพวกเราคนทำงานในวงการลูกทุ่งครับ
แต่คนเป็นห่วงเรื่องของมรดกคุณแม่ตรงนี้ในฐานะเราเป็นนายกสมาคมเพลงลูกทุ่งเราได้เข้าไปดูแลตรงนี้ด้วยไหมครับหรือว่ายังไง
เรื่องของทรัพย์สินของแม่ผ่องเนี่ยทางสมาคมเราไม่ได้รับทราบเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแม่ผ่องใช้ชีวิตบั้นปลายแบบสันโดษมาก
กับปิด
สันโดษมากนะฮะแล้วก็ท่านดูแลด้วยตัวท่านเอง แล้วก็ ส่วนญาติพี่น้องอ่ะแล้วก็มีรู้สึกจะมีลูกบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงจะดูแลกันเองไม่กี่คนผมว่าไม่น่ามีปัญหายังไม่มีเรื่องอะไร แล้วก็ครอบครัวของแม่ผ่องล้วนแล้วแต่เป็นครอบครัวที่เรียบง่ายครับ แล้วก็ สงบท่านทำตัวเรียบๆง่ายๆแบบง่ายจริงๆอ่ะนะเพราะงั้นผมคิดว่าเรื่องทรัพย์สินไม่น่ามีปัญหา
ด้วยความที่เราสนิทกับท่านเราอยากจะแนะนำเด็กรุ่นใหม่ยังไงว่าถ้าจะต้องร้องเพลงในแบบฉบับของแม่ผ่องจะต้องเป็นแบบไหน
ผมอยากจะให้ทุกคน ฟังก่อนครับ คุณต้องฟังอย่าเพิ่งร้องไปพร้อมๆกับต้นฉบับ ฟังต้นฉบับ ฟังจนขึ้นใจฟังจนได้ยินเสียงเว้นวรรคลมหายใจฟังจนได้รู้ว่าเขาเว้นวรรคตรงไหนฟังจนได้รู้ว่าตรงไหนเป็นคำสั้นเป็นคำยาวฟังจนรู้ว่ามีเอื้อนตรงไหนเอื้อนอย่างไร แล้วคุณค่อยฝึกร้อง คุณจะประสบความสำเร็จ และคุณต้องฝึกมันอย่างสม่ำเสมอครับการร้องเพลงเป็นทักษะเป็นพรสวรรค์และเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนเมื่อไหร่เราหยุดร้องเราก็จะร้องได้ไม่ดีเหมือนเดิมเสียงก็จะตกเพราะฉะนั้นถ้าใครรักเพลงลูกทุ่ง ซึ่งผมว่า มันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคนไทยเราเป็นคนไทยเราร้องเพลงลูกทุ่งได้คุณภูมิใจนะครับ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยครับ
อ่ะอีกเรื่องนึงครับพี่นก เอาเริ่มครับเป็นไงครับว่าได้ขิงกับวัดพระบาทน้ำพุ
เรื่องราวของพระตอนนี้
คือเรื่องราวของพระเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ผมว่าตอนนี้หลายคนก็หันมาสนใจเป็นกระแสข่าวที่สนใจ แต่สำหรับผมอะฮะสำหรับผมเองอะผมก็รู้สึกว่า แน่นอนละครับรู้สึกเหมือนกับทุกคนแต่ส่วนหนึ่งที่มีความแตกต่างอยู่นิดนึงคือ ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่ง เป็นเจ้าว่าท่านก็ยังช่วยเหลือนะคุณจำได้ไหมสมัยโควิดอ่ะ ก็ยังผมยังได้รับการช่วยเหลือ จากพระเดชพระคุณหลายๆท่านที่เอ็นดูเมตตาสงสารนะครับซึ่งอันเนี้ยผมถือว่าเป็นบุญคุณที่เรายังรำลึกนึกถึงนะครับ ยังรำลึกนึกถึงทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านช่วยเหลือศิลปินในยามที่ต้องบอกว่าทุกคนได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลยกเว้นอยู่คนกลุ่มเดียวครับนั่นคือผู้ที่อาชีพไม่สำแดงหรือพูดง่ายๆว่าคนวงการบันเทิงอะนะพวกเรา ก็ได้เป็นกลุ่มสุดท้ายแต่ในกว่าจะถึงกลุ่มสุดท้ายมันหลายปีไงก็มีความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นหลายคนเสียชีวิตหลายคนไม่มี ที่จะอยู่ไม่มีที่รับประทาน ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านทั้งหลายนะฮะ
ที่เป็นข่าว
ที่เป็นข่าวนะครับแล้วก็ แบบว่าไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนอะไรเลยอ่ะ
อ่า
ท่านเรียกไปแล้วก็บอกว่าเดือดร้อนใช่ไหม
อ่า
เดือดร้อน
อ่า
รู้ว่าเดือดร้อนแล้วมีใครช่วยไหม นะฮะเราไปกันในนามสมาคมท่านก็เอาสตางค์มาให้เลยนะ
อันนี้คือวัดไหนครับ
จะให้ระบุไปเลยเหรอเดี๋ยวก็เข้าข่ายครับ
เขาช่วยเหลือไงก็ช่วยเหลือ
เขาช่วยเหลือก็ตังค์มาให้เลยอันเนี้ยผมไม่ยังซาบซึ้งใน พระเดชพระคุณเพราะว่า คนเราอ่ะ ยามหิวอ่ะใครให้ข้าวกินก็ต้องสำนึกบุญคุณ
อืมอืมอืม
ยามเจ็บป่วยใครให้ยาเรากินก็ต้องสำนึกบุญคุณ
อืม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยแต่ก็ ความดีที่ท่านทำไว้ยังคงอยู่ในใจของพวกเราครับ
ก็คือต้องแยกแยะความดีกับสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่นะวันนี้
ผมว่าทุกคนมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ไม่มีใครดี 100% เพียงแต่ว่า เราจะพูดเรื่องอะไร
แต่เพียงแต่ว่าพอเรื่องนี้
แต่ว่าเขาเป็นพระนะครับ
ใช่ไงเพราะงั้นมันก็จะมีความผิดที่ต่างกัน
อ่า
ใช่ไหมเป็นข้าราชการก็มีความผิดแบบนึงเป็นคนธรรมดาก็มีความผิดเป็นสามีก็มีความผิดต่างกัน
แต่คนมองว่าพี่นกคนมองว่าพระไม่ควรจะผิดตรงนี้พี่นกมองยังไงบ้างครับผม
ผมว่าพระที่ทำผิดจะ เคยบวชไหม เคยบวชยัง
อืม
เวลาคุณทำผิด เล็กน้อยเขาเรียกอาบัติ
อ่าปรงอาบัติ
อ่า
ก็ต้องไปปลงอาบัติ
อ่า
มีความผิดมากขึ้นไปหน่อยต้องปลงอาบัติกับพระผู้ใหญ่
อ่า
มีความผิดขึ้นมาหน่อยต้องเข้า เขาเรียกว่าเข้าอะไร
พระราชิก
เข้ายังไม่ถึงปาราชิก
อาคาสัง
ต้องเข้าอะไรนะเข้าไป กรรมฐานต้องมีอะไร
อ่าบำเพ็ญศีลนะอ่ะ
มันมีต่างๆนานาผมว่า ทำไมถึงมีกติกาเหล่านี้ล่ะ
เขารู้ว่า
ทำไมพุทธกาลจึงมีกติกาเหล่านี้แสดงว่าในอดีตก็ต้องมีความผิดใช่ไหมล่ะ
อ่า
อืม
ถึงได้ระบุความผิดเอาไว้ชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผิดก็ส่วนผิด
อ่า
ดีก็ส่วนดี
แต่เพียงแต่ว่าความผิดครั้งนี้ที่เกิดขึ้นบางทีมันก็ทำให้ขัดศรัทธาทำให้คนขาดศรัทธากัน
ใช่ใช่ โลกะไงโลกะจะคือโลกรับไม่ได้อันนี้เป็นความผิดรุนแรง
ไม่งั้นในฐานะประชาชนคนหนึ่งพอได้ยินข่าวครั้งแรกแล้วเราได้เคยทำงานร่วมกับท่านมัน
ได้รับการ
ช็อกไหมครับหรือว่าเชื่อไหมหรือว่ามันไม่จริง
คือผมใจเสียกับทุกเรื่องเลยนะ เพราะว่าคุณเชื่อไหม ลูกทุ่งกับวัดที่มันอยู่คู่กันมาชั่วกาลประวัติศาสตร์
อ่าใช่ใช่ใช่
ลูกทุ่งกับวัดอยู่ด้วยกันคนกับวัดก็อยู่ด้วยกันคนไทยเราเกิดมาสมัยก่อนไม่ได้ตั้งชื่อเองไปให้พระตั้งชื่อ
อืมอืม
ลูกเจ็บป่วยไม่สบายมาหาหมอก็หมอเป็นพระ พระเป็นหมอเป็นแหล่งชุมชนกลาง อ้าวเกิดตายขึ้นมาก็ต้องมาให้พระทำพิธีสวดใช่ไหม
อืม
โควิดเห็นไหมวัดไผ่ล้อมเผาฟรีเห็นไหม
อืมอืม
ก็พระทั้งนั้นเพราะงั้นผมว่าพระชาวบ้าน ก็คือเรื่องเดียวกันเพราะลูกหลานของชาวบ้านเมื่อถึงเกณฑ์บวชก็ไปบวชเป็นพระ
อืมอืม
ก็ฝากพระอาจารย์สั่งสอนคือจริงๆเป็นสังคมอะครับมันคือวัฒนธรรมไทย แต่เมื่อเกิดความผิดเหล่านี้ขึ้นมา จริงๆมีหนังหลายเรื่องสร้างขึ้นมา
เกี่ยวกับพระ
อ่าใช่
เรื่องเนี้ย เปรตอะไรนะ
ยิ่งกว่าหนัง
อาปาก
นะเห็นไหมแสดงว่าเรื่องเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นแต่ความรุนแรงมันต่างกัน เมื่อมันมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นผมว่ามันก็ต้องเป็นไปตาม วัฏจักร
อืม
ของ ความจริง
อ่า
ครับแต่ในขณะเดียวกันก็ เหมือนผมชื่นชมพี่เสกโลโซ
อืม
พี่เสก เข้าเรือนจำผมก็ยังชื่นชมผมว่ามันก็เป็นเรื่องเหมือนกัน
อืม
นะเพราะว่าอันไหนที่เรารู้สึกดีก็ดีอันไหนที่เรารู้สึกว่าผิดก็ผิด
จริงๆหน่อยไหมครับด้วยความที่เราทำงานถวาย
ประมาณ
ถวายงานกับพระ
พระถวายที่วัดทำนู่นทำนี่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาแต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้มัน
ท่านเจ้าว่าทั้งหลาย บั่นทอนไหมล่ะบั่นทอน
คือผมห่วงพระมากกว่า ห่วงพระดีมากกว่า
อ๋อ
ผมห่วงพระดีแล้วคุณคิดดูพอคุณรู้สึกอย่างนี้แล้วก็คุณไม่ไปทำบุญที่พระแล้วพระดีอยู่ยังไงอ่ะ พระพึ่งคนคนพึ่งพระ พระพึ่งบ้านบ้านก็พึ่งพระ วันนี้เราต้องแยกแยะผมเชื่อว่ายังมีพระเดชพระคุณดีๆมากมายและผมก็เชื่อว่า พระดีๆอ่ะ ไม่มีข่าวหรอกครับ ส่วนใหญ่ข่าวเนี่ยจะเป็นข่าวร้าย
อืม
จากพระที่ปฏิบัติผิด
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านรำลึกนึกถึงครับว่า เขาเรียกว่าอย่าคิดว่า ปลาเน่าตัวเดียวแล้วมันจะทำให้ ไปเป็นทั้งหมดอยากให้ท่านได้แยกแยะนะครับพุทธศาสนาเนี่ย ได้มีเรื่องราวคำสอนต่างๆเพื่อให้เราเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วเราก็อยู่ภายใต้พระพุทธศาสนาว่าอย่างมีความสุขผมเชื่อว่าทุกท่านเดี๋ยวพักหนึ่งท่านก็คิดได้
พี่นกครับ
แล้ววันนี้เรายังกลับพระได้สนิทใจไหมครับ
ผมก็ยังกราบสนิทใจครับผมไม่รู้สึกอะไรผมเชื่อว่าพระ ดีมีเยอะกว่าพระที่ทำผิด นะเพียงแต่ว่าวันนี้เราหันไปมองแต่พระที่กระทำความผิดหรือความผิดของพระเป็นอย่างไรแต่เราก็ไม่ใช่ศาลแต่เราก็มองว่า พระที่ดีก็มีอีกเยอะและที่สำคัญก็คือ เรากราบพระเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะกราบท่าน
อืม
ไม่ใช่อยากจะกราบเพราะอยากจะรวย
อืม
ไม่ได้อยากจะกราบเพราะอยากจะเท่อะไรเงี้ยนะเรากราบเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเรามีศรัทธา เรามีศรัทธาผมเคารพศรัทธาศาสนาพุทธผมบวช2 ครั้งแล้วผมก็รู้สึกว่าครั้งแรกผมทำไมผมบวชแล้วมันไม่ได้ดีเอ๊ะผมอยากบวชอีกทีอยากทำให้ดีกว่าเดิมผมอยากให้อยู่ในระเบียบวินัยมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยผมเชื่อว่ายังมีพระดีอีกมากมายที่ยังคงทำหน้าที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
พี่นกยังไม่หมดศรัทธากับพระสงฆ์
ไม่มีทางครับผมไม่มีทางหมดศรัทธาผมบอกให้เลยผมไม่มีทางหมดศรัทธาผมเชื่อว่ามีพระดีอีกมากมาย ครับวันนี้ พระราชทานเพลิงศพ พระวัดไร่ขิง
อ่า สถานพอดีอ่ะ
ก็ยังคงมาทำพิธี
อ่า
นะครับ ก็ยังมีการกราบไหว้
มันมีตะขิดตะขวงใจไหมครับเพราะด้วยความที่วัดเขาเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
ผมว่ามันไม่ได้เป็นทุกคนนี่ครับ
อืม
ไม่ได้เป็นทุกคนไม่ได้เป็นทุกรูปแต่ไม่ได้เป็นทุกคน
เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล
คือมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับเพราะงั้นเนี้ยเราไม่มองหรอกครับว่าอุ้ยไม่ใช่ว่า นักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งผิดแล้วมันจะเกลียดนักร้องลูกทุ่งกันหมดเลยมันก็ไม่ใช่ <laughs> ถูกไหมล่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะงั้น ไม่รู้นะบางคนอาจจะบอกอุ้ยนกไม่ดีอย่าพูดอย่างนี้มันว่าผิวมันจะอะไรหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า ผมก็ยังเคารพพระครับผมยังไม่กล้าล่วงเกินหรือพูดจาไม่ดีกับพระสงฆ์องค์เจ้าตราบใดที่
อืม
เรา เราไม่รู้ว่าท่านผิดอะไรอ่ะ
อืมอืม
ก็ยังเคารพท่านอยู่ครับ
อืมหลังจากนี้เราจะทนุบำรุงศาสนา ยังไงบ้าง
ทุกปีรายการผมจะมีการทอดกฐินครับ
เออ
จะมีการทอดกฐินโดยการเอาคอนเสิร์ตไปเล่นที่วัดฟรีนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดทางบริษัทเราจะเป็นคนออกการโฆษณาประชาสัมพันธ์แผ่นป้ายเรียนเชิญศิลปินดารานักร้องแดนเซอร์หางเครื่องนักดนตรีเวทีแสงสีเสียงเต็มรูปแบบนะครับ ปีนี้ที่วัดกำแพงดินจังหวัดพิจิตรนะครับในวันที่ 28 ตุลาคมแล้วเราก็จะทอดกฐินใหญ่กันแล้วใครจะร่วมก็ได้นะครับแล้วก็ผมก็จะ ให้ท่านไปทำบุญโดยตรงกับที่วัดโดยไม่ต้องผ่านผมเหมือนทุกๆปีนะครับก็คือการทำบุญของผมเนี่ยก็คือผมไปจัดงานที่วัดฟรีว่างั้นเถอะจัดงานที่วัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็รายได้ทั้งหมดก็วัดเก็บไป
พี่นกครับ
ไม่หักอะไรเลย
วัดที่เรากำลังแบบว่ายังทำยังศรัทธาอยู่เนี่ยเรามันจะมีเหตุการณ์ตรวจสอบอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นกับวัดนั้นๆไหมครับ
ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ตรวจนะครับ ผม วัดมาขอ ผมก็ไปคุยกับเจ้าวาดคุยกับกรรมการท่านพร้อมจะทำอยากจะทำอยากให้เราช่วยผมทำเลย
อืมอืม
ครับ ผมจะเอาตังค์ให้พี่ผมต้องถามว่าพี่มีตังค์มากกว่าผมเปล่าอะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่แบบเผื่อแบบว่าถ้าแบบเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์หรือยังไงวัดนี้มีแบบว่า
แต่หลายคนจะคิดอย่างนั้นนะแต่ผมว่าการทำบุญนะครับ
อืม ทำเถอะ
ถ้าคุณเข้าใจคำว่าทำบุญคุณก็จะรู้ว่าการทำบุญคือการที่เราเอาของเราอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ไปให้เพื่อให้เขาเป็นประโยชน์กับคนอื่นโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนไม่ได้หวังผลว่าคุณตักบาตรแล้วคุณจะไปสงสัยว่าพระจะฉันไหมที่ฉันตักบาตรไปเนี่ยเอ๊ะท่านจะชอบไหมเนี่ยแกงเนื้อพะโล้จะชอบไหมอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดว่าสิ่งที่เราสละเป็นบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลก็คือ
เออ
การตัดแล้วก็ถวาย ให้แล้วให้เลยให้แล้วไปจะเป็นอะไรไม่รู้ละ เราให้ไปแล้ว อยู่ในใจเราเองครับ
ส่วนหลวงพ่อจะท่าน จะโอนไปให้ใครก็แล้วก็สุดแต่แล้วแต่
มันอยู่ที่จิตของคุณไง
เออ
ถ้าจิตคุณคิดอย่างนั้นคุณก็ไม่ได้บุญ
เออเออเออ
แต่ถ้าจิตคุณคิดแบบนั้นคุณได้บุญเนี่ยคุณทำแล้ว
โอเค
บุญไม่ได้ไปอยู่ปลายทางว่าเงินนี่มันไปตกอยู่ที่ไหน
เออ
ไม่เกี่ยวเมื่อเราทำใจเป็นกุศลเอาส่วนนี้ให้ไปนะคุณได้กุศลจิต คุณได้จิตใจที่เป็นสุขแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจ นั่นคือความสุขและการที่ได้บุญแต่ถ้าคุณให้แล้ว เขาเอาไปโอนให้ใครหรือเปล่าเอ๊ะดูลักษณะแล้วไม่ใช่
ไปทางไหนนะเออเออ ลังเลลังเล
คุณอย่าทำเลย คุณไม่ได้บุญหรอก
ลังเล เออเออ
อย่าไปทำอย่างนั้นไม่ได้บุญไม่ได้บุญเหมือนให้แฟนไปเที่ยวแล้วคอยโทรตามไม่ได้บุญ